ไปดูกิจกรรมนี้นะคะเป็นกิจกรรมของเยาวชนค่ะกับกิจกรรมเยาวชนศรชลคนรักทะเลนะคะโดยศรชลภาคที่สองนะคะได้มีการขับเคลื่อนกิจกรรมเยาวชนศรชลคนรักทะเลปลูกฝังสร้างจิตสำนึกให้กับเยาวชนได้รู้จักและเห็นคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลค่ะ ที่อาคารอเนกประสงค์ค่ายจุฬาภรณ์กรมทหารราบที่สามกองพลนาวิกโยธินตำบลโคกเคียนอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนาวาเอกเรืองวุฒิพวงพิรมรองผู้อำนวยการกองสารนิเทศศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติภาคสองร่วมขับเคลื่อนกิจกรรมเยาวชนศรชลคนรักทะเลปลูกฝังสร้างจิตสำนึกให้กับเยาวชนได้รู้จักและเห็นคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลโดยมีผู้แทนสำนักศึกษาเอกชนจังหวัดนราธิวาสผู้แทนสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่เก้าปัตตานีศรชลจังหวัดนราธิวาสคณะวิทยากรคณะครูอาจารย์นักเรียนตลอดจนผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม
กิจกรรมประกอบด้วยการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับปัญหาขยะทางทะเล การคัดแยกขยะ การกำจัดขยะ สร้างโอกาสให้กับเยาวชนได้รับทราบและเข้าใจปัญหาขยะทะเล ทำลายสิ่งแวดล้อม นับว่าเป็นปัญหาระดับชาติ โดยเฉพาะปัญหาขยะ ต้นเหตุใหญ่การเสียชีวิตของสัตว์ทะเล และการฝึกปฏิบัติการทำ ซี พี อาร์ ปลูกฝังสร้างจิตสำนึกให้กับเยาวชน ได้รู้จักและเห็นคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติ รวมทั้งมีการช่วยกันดูแลและรักษาไว้ให้ยั่งยืนด้วยนะครับทางนี้ทางแผนปฏิบัติปฏิบัติราชการของศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำหนดให้มีการจัดอบรมมวลชนสัมพันธ์ของศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสอง เพื่อให้เด็กและเยาวชนตระหนักถึงความสำคัญ และมีส่วนร่วมในการพิทักษ์และรักษาไว้ ซึ่งทรัพยากรธรรมชาติที่ได้จากท้องทะเลครับ